ข่าวเศร้าข่าวเหงานะคะทางเมืองไทยไม่ว่าน้ำท่วมไม่ว่าผู้สูญเสีย ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะบอกปวดใจบีบหัวใจเหลือเกินนะคะสวัสดีเช้าวันที่เจ็ดกันยา จาก เบลเยียมนะคะยายจ๋าเพิ่งตื่นเลยหน้าไม่ล้าง วันนี้ไม่มีวิดีโอนะคะก็มาพูดคุยเนาะขอส่งกำลังใจนะคะจากทางไกล เรื่องราวทางเมืองไทยเนาะอ่าเป็นอะไรที่เจ็บปวดนะไม่เอ่ยถึงเขาแหละเนาะขอให้เด็กๆขึ้นไปสู่สวงสวรรค์เป็นนางฟ้าน้อยๆอืม หัวอกคนเป็นแม่มันทรมานอยู่แล้วกับคนที่สร้างเรื่องราวก็เช่นกันนะคะ เนาะ ช่วงนี้ยายจ๋าเครียดๆยายจ๋าไม่ค่อยดีนะตื่นเช้าวันนี้ก็รู้สึกว่าตึงไปหมดเมื่อวานก็แย่นะคะเมื่อวานนี้ตื่นมาทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดบ้านเนาะรีดผ้าก็ไปแบบช้าๆนี่แหละไปทำไปมันก็จะหมดแรงไปอ่อนไปอืมขึ้นไป จนถึงสิบโมง นะคะสิบโมงปู่ยังไม่ลุกจากที่นอนเนาะยายจ๋าก็ เอาเสื้อผ้าปู่เข้าไปแขวนแล้วก็ถามปู่ว่าเธอกินอาหารเดี๋ยวนี้ไหมตอนเช้าเนี่ย กินอาหารเช้าเดี๋ยวนี้ไหมก็บอกแกเนาะแกบอกว่า ยัง อืมเราก็เลยบอกว่าฉันไม่ไหวนะฉันอยากทำให้เธอก่อนแล้วฉันจะไปนอนพัก นะฉันเพิ่งทำงานบ้านเสร็จ แกก็บอกว่าไปนอนเลยไม่ต้องห่วงนะ ยายจ๋าเข้าที่นอนเลยนะเข้าห้องนอนเลย ก็ไม่ได้ยิน พ่อปู่ลงจาก ห้องนอนเนาะไม่ได้ยินเลย ตื่นมาอีกทีเที่ยงกว่าๆอาบน้ำล้างหัวลงมาปู่นั่งมองข่าว ปู่บอกดูโอ้ยปู่ใจเย็นก่อนนะคะแต่ก็อดที่จะดูไม่ได้เนาะ เมืองไทยเกิดอะไรขึ้นเนาะน่ากลัวมากๆเลยอันนี้จริงนะกฎทางเบลเยียมของเรา โรงเรียนเนี่ยถ้าเด็กเข้าไปแล้ว เด็ก โรงเรียนเขาจะโดนล็อกเขาจะล็อกหมดเลยจะไม่มีใครมีสิทธิ์เข้าไปได้นะคะแล้วก็คนที่ไปรับเด็กเนี่ยก็จะมีรายชื่อเนาะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงหนึ่งนะคะลูกชายยายจ๋าเริ่มโต อ่า ปู่ไม่สบายนะคะไม่มีใครไปรับยายจ๋ากำลังฝึกเนาะกำลังฝึกให้เด็กกลับบ้านเองพอมาเจอข่าวนี้โอ้เจ็บปวดนะคะแค่ลูกบอกว่าวันนี้ฉันถีบรถเกือบล้มเลยนะแกเจ็บปวดแล้วอะคำว่าหัวอกคนเป็นแม่เนาะอืม อ่ะปล่อยวางนะคะปล่อยวางเพราะตัวเองแย่ <laughs> หลายเรื่องราวที่เข้ามามันทำให้เรา กลัว นะคนไกลบ้านนะมันจะมีความรู้สึกนี้ทุกๆคนไม่ว่าเรื่องอ่าเพื่อนๆคุยเรื่องแม่เจ็บป่วย ใน Facebook เช่นกันนะคะสูญเสียคำว่าสูญเสีย คนทางไกลเนี่ยมันไม่ได้ปุ๊บปั๊บที่จะไปได้ง่ายๆนะคะเนาะ เออมันเจ็บปวดทุกครั้งเพราะว่าคำว่าสูญเสียยิ่งยิ่งพ่อแม่ เนี่ย มันหนีไม่พ้นกันสักคนนะคะมันหนีไม่พ้นเลยพวกเรา มีความ นะคะเจ็บปวด มีความ รู้สึกผิด มีความน้อยเนื้อต่ำใจในหัวใจ เพราะบางครั้งคำว่าเงินเราถ้าเราทดแทนนะคะตัวยายจ๋าเนี่ยทดแทนคำว่าพี่น้องเข้าใจทดแทนคำว่า ถ้าเราไม่มีเงินเราก็รักษาพ่อแม่ไม่ได้อันนี้คือความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับนะคะแต่ถ้าบางคน ยังเจอคำพูด ของพี่น้อง นะคะ ว่าติ หลายๆคนที่เจอ ในตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะไปไม่ได้ เพราะงานมันต้องเลือกไงเหมือนตัวยายจ๋าเมื่อก่อนยายจ๋าก็เลือกเช่นกันนะคะตอนที่พ่อป่วยครั้งแรกแล้วก็ ตอนพ่อเสียโควิดแรกนี้นะคะยายจ๋าก็ไม่ได้ไปโอเคโควิดเนี่ยมันเดินทางไม่ได้นะคะตอนนู้นนะคะแต่แม่ป่วยหนักรอบนั้นยายจ๋าโชคดีเป็นช่วงยายจ๋าไปพอดีนะนั่นคือความ ปรารถนาเนาะแล้วก็อธิษฐานไว้เสมอว่ายามเจ็บป่วยหรือว่ายามบั้นท้ายชีวิตของแม่เนี่ยยายจ๋าหวังว่าตัวเองนะคะอธิษฐานไว้แบบนี้หวังว่าตัวเองจะได้ดูแลจะได้ปฏิบัติจะได้เห็น ในสิ่งนั้น อ่าแต่มันก็เป็นความหวังที่ลึก นะเป็นความหวังที่ลึกเพราะเราอยู่ไกลอ่า นะคะเพราะเราอยู่ไกลคำว่าเดินทางมันก็ไม่ได้สะดวกสบายแล้วยิ่งสำคัญเรามีลูกเล็กมีนั่นมีนี่หลายๆคนบอกว่าเป็นข้ออ้างนะคะแต่ก็เห็นชัดได้เลยว่าหลายๆคนก็ทำไม่ได้เนาะอืมเพราะคำว่างานนี่แหละชีวิตคน ที่ไม่อยู่แล้วอืมเนาะเขาก็จากไปแต่คนที่อยู่ก็เจ็บปวดเจ็บปวดแล้วก็ ภาระหน้าที่
Als je baas je vraagt om big data op te slaan in de cloud.
ที่ก็ต้องรับผิด ชอบนะคะอันเนี้ยคนไกลคนไทยไกลบ้านจะเข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะเมื่อก่อนเราขาดเงินเรามาตรงนี้เราทำงานเราได้ทดแทนเราได้ช่วยเหลือนะคะครอบครัวด้วยคำว่าเงินนะคะ เนาะ และตอนนี้พอเราเริ่มมีเริ่มเริ่มรู้สึกสะดวกสบายขึ้น ภาระของตัวเองก็คือครอบครัวลูกๆหลานๆอย่างยายจ๋าเนี่ยเล็กๆเนี่ย มันก็เติมขึ้นมาทางพี่ทางน้องก็มีภาระเพิ่มเติมมันเป็นความจริงของชีวิตที่เราต้องทำใจแต่เอาจริงนะ คำว่าทำใจเนี่ย หลายๆคนบอกไอ้จ๋ามึงอะเก่งมึงให้กำลังใจคนอื่นมาตลอดเวลามาเจอตัวเองนะคะกว่าจะหลุดได้มันเจ็บปวดเช่นกัน นะมันไม่ง่ายเลยนะไม่ง่ายเลยอืมคนเก่งใช่ว่าจะไม่คิดคนเก่งใช่ว่าจะไม่งี่เง่าคนเก่งใช่ว่าจะไม่ร้องไห้ เขาเรียกว่าขี้ยาเข้าตาตัวเอง แกะออกไม่ได้ด้วยตัวเองนะคะเราต้องหาทางออกอุ้ยวันนี้ปู่ตื่นแล้ว คุยมอนะขึ้นโอปา
Maar
เขาเรียกว่าขี้ยากเข้าตาตัวเองนะคะหาทางออกไม่ได้
ga nog niet eten, hè?
บางคนนกโอเคบางคน
Straks.
เก่งมากๆนะคะก็จะไม่กล้าบอกใครไม่กล้าเล่าไม่กล้าปรึกษาใครเพราะความรู้สึกว่า อ่าตัวเอง <coughs> โชว์ความเก่งมาตลอดนะคะนั่นก็คือความเจ็บปวดเนาะสำหรับตัวยายจ๋านี้ถ้ารู้สึกว่าแย่ยายจ๋าจะหาทางออกเพราะว่าการได้พูดคุยเนี่ย อ่าอย่างใน YouTube นี่ก็เป็นจุดหนึ่งเป็นจุดที่ทำให้ยายจ๋าได้ระบายได้พูดคุยแล้วก็ได้กำลังใจจากพี่น้องนะคะ แล้วก็เพื่อนนะคะหนึ่งจุดเลยคนแรกนะคะพี่ปองแล้วก็จะมีพี่ๆอีกหลายๆคนเนาะแต่ช่วงโควิดนี่ก็มีเหลือพี่ปองอยู่คนเดียว <laughs> เพราะพี่ๆเขาบอกว่าไอ้จ๋าไม่สนใจพี่ๆเลยเพราะว่ามึงอยู่ใน YouTube <laughs> ขอโทษขออภัยยังรักเหมือนเดิมนะคะ การอยู่ในต่างแดนเนาะขอเพียงแค่ได้คุยกันแล้วมีความสุข คุยกันแล้วอ่าไม่ทำให้ทุกข์ใจนะคะเป็นกำลังใจให้กันได้บางครั้งการคุยของยายจ๋ากับเพื่อนๆพี่ๆที่ปรึกษาปัญหา อ่า บางครั้งคำพูดอาจจะทำให้เจ็บและรุนแรงนะคะบางทีมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่คนที่คุยกับเราเนี่ยเขาก็คือ ต้องรู้นิสัยเราด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ไม่ อ่าเขาเรียกอะไรอะคุยแล้วล่องไปกับเขามันก็ไร้ประโยชน์ที่จะ ได้ความรู้หรือว่าได้ได้แนวทางออกนี่แหละเขาเรียกว่าเก่งเรื่องของคนอื่นพอเจอตัวเองก็หาทางออกไม่ได้ไอ้เรื่องเจ็บป่วยนะคะตอนนี้เบื่อตัวเองมากๆโอ้จริงๆนะวันนี้ตื่นมาก็หูตาเบลอ มึนนะนะปูแต่งตัวลงมาแล้วพอเมื่อวานสภาพดูแลตัวเองได้ถือว่าเก่งมากๆแกบอกว่ายังไม่ทันยังยังไม่กินอาหารเช้าขอนั่งแป๊บหนึ่ง ถือว่าดีมากๆแต่ว่าเหลืองเติมเลยนะคะ It's good so fruit water
Ja, ja, ja.
Warum so fruit
Moet je dan een beetje gaan het containerpark met tegen zitten?
อ๋อเดี๋ยวมุตตานีรับรับรับดูนะ
Ah, maar ja.
บอกฉันต้องตัดหนังสือพิมพ์เพราะว่าเดี๋ยวลูกชายเอาไปทิ้ง De kleine normaal wenn die weg doen het ook voor voor bak อ่า
Hij dat uh, morgen wegdoen, hè.
นี่ die kleine we doen die weg Chris doen die weg อ่า นะคะ ชีวิตคนป่วยดูแลคนป่วยนะคะหัวใจเนี่ยเอาจริงนะสำคัญมากๆ <coughs> ขอโทษขออภัยนะ พลังและกำลังใจหัวใจตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆร่างกายเจ็บป่วยอืมมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราเองนะคิดและย้อนไปดูซิชีวิต ตัวยายจ๋าเองที่ไม่รักษาตัวเองมาตั้งแต่แรกอืมกินแต่ยาแล้วก็ลากตัวเองทำงานจนวันนี้มันถึงมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นนะคะยังมามองเลยว่าเราพึ่งแค่ สี่สิบหก เองนะ เนาะย่างนะสี่สิบหกเองอ่าเต็มเองย่างสี่สิบเจ็ดนะคะทำไมอ่าโรคนี้เกิดขึ้นแต่ว่าพูดคุยหลายๆคนก็ได้กำลังใจเนาะคำว่าน้ำในหูไม่เท่ากันไอ้เมาโคงเคงเนี่ยเพราะว่าพี่ๆเขาก็เป็นหรือว่าคนอายุน้อยเขาก็เป็นกันนะคะมันเกิดจากหลายสาเหตุเนาะแต่ตัวยายจ๋าเนี่ยมันพ่วงไปด้วยกับสันหลังด้วยนะคะเนาะมันก็เลยทำให้เราหงุดหงิดแต่ก็โชคดี โชคดีก็คืออ่าสามีนะคะสามีก็ เข้าใจและดูแลในมุมที่เขาดูแลได้เอาตรงๆเนาะจะให้เขามาดูแลเหมือนคนไทยหรือว่าเราดูแลเขาเนี่ยไม่ได้ นะเราก็ต้องทำใจและการที่เราเป็นแม่บ้าน ชีวิตแม่บ้านคำว่าแม่ลูกยังเล็กหลานยังน้อยนะคะเจ็บป่วยแค่ไหนสำหรับปู่เนี่ยเรายังมองว่า สองวันแล้วนะยายจ๋าทิ้งแกก็ลงมากินขนมปังได้นะคะเนาะอ่าก็ยังเอาตัวเองไหวเราทำอาหารหนักให้ก็คือรอบเย็น แต่สำหรับลูกนะคะพอเข้าบ้านปั๊บเขาก็จะวิ่งหาแม่ มันเป็นธรรมชาติของคำว่าครอบครัวคำว่าเราได้ชื่อว่าเป็นแม่มนุษย์แม่ไม่ได้ง่ายเหมือน อ่า เขาเรียกว่าอยู่เมืองไทยเพราะว่าอาหารเนี่ยเราสั่งซื้อหรือว่าให้ใครทำให้เราไม่ได้นะคะอยู่ที่นี่เราต้องทำเองถึงแม้ยายจ๋าจะมีลูกสาวถามจริงถ้าเรียกว่าหนูมาทำกับข้าวให้กินหน่อยนะคะอืมเขาไม่มาหรอกเพราะมีแต่ถามว่าแม่มีอะไรให้หนูกิน <laughs> นี่แหละนะคะนี่แหละคือชีวิตความเป็นจริงเนาะเราต้องยอมรับสภาพตัวยายจ๋าเนี่ยต้องยอมรับสภาพนะคะแล้วถอยหลังเพราะถ้าคิดมาน้อยเนื้อต่ำใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ อ่ะตายคนเดียวนะไม่มีใครมาโอ๋หรอก <laughs> สำหรับลูกๆเด็กๆเนาะมันเป็นภาษาที่เขาโตมาแบบนี้นะคะก็อยากให้ทุกๆคนเนาะมีสุขภาพที่แข็งแรงมีหัวใจที่เข้มแข็งบางครั้งข่าวข่าวนะทางเมืองไทยเนี่ยมันทำให้เราเจ็บปวดยายจ๋าก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกๆท่านเนาะนะแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากน้ำท่วมทางอุบลเนาะหลายๆท่านเจออุทกภัยในตอนนี้เข้มแข็งสู้ๆนะคะถ้าชีวิตเรายังอยู่ เรายังทำอะไรได้อีกมากมายนะคะเนาะ เนาะพยายามยายจ๋าปิด หน้า YouTube เมื่อวานยายจ๋านอนยายจ๋าพักยายจ๋าวางเย็นมายายจ๋าปิดเพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองนะคะเพราะว่ามันเจ็บปวด อ่าแล้วตัวเองก็แย่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาในเรื่องราวแบบนี้พอมันเครียดปั๊บหัวคอตึงไปหมดเลยพี่น้องคะ ตัวเองยังไม่รอดเนาะ <laughs> โอเคขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตามนะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะพี่ๆทุกๆท่านนะคะพี่ป้าน้าอาคุณยายคุณตาคุณป้านะคะที่เข้ามาคอยเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าเสมอ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคำแนะนำเนาะไปแล้วค่ะเช้านี้สวัสดีค่ะ